ในวันนี้นะครับทุกคนนะฮะ ก็ อาจจะเป็นข่าวร้าย ของผู้เล่น หลายๆคนนะครับ คือ เซิร์ฟเวอร์ นะครับ คงไปต่อไม่ไหวแล้วครับทุกคน ก็นะครับ เสียใจกับทุกคนด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนด้วยแล้วกัน ที่ ยังคง เข้ามาเล่น กันอยู่ เสมอนะครับ แต่มันถึงเวลาแล้วแหละ มันคงเป็น จุดจบแล้วแหละ มันคงไปต่อไม่ได้แล้ว ผมก็ พยายามทำเต็มที่แล้วแหละ และโปรเจกต์ซีซั่น3ตัวเต็ม ที่ผมตั้งใจไว้ มันก็ คงไปต่อไม่ได้แล้วครับ หนึ่งอย่างเลยนะครับ นั่นก็คือเรื่องเงินนะครับผม เรื่องระบบเรื่องอะไรพวกนี้ผมทำได้อยู่แล้วนะครับ ผมพยายามทำเต็มที่อยู่แล้วนะครับ แต่เรื่อง เครื่องเซิร์ฟเวอร์ค่าใช้จ่ายกับ การเช่าเครื่องเซิร์ฟเวอร์เนี่ย คือตอนนี้คือไม่ไหวแล้วนะครับ คือณปัจจุบันนี้นะครับ หลายๆเดือนที่ผ่านมา ผมไม่มีรายได้เลย แม้แต่บาทเดียว ผมนั่งทำเซิร์ฟเวอร์ไปวันๆนะครับ และช่วงหลายๆเดือนก่อนนะครับ ก็ทุกคนก็อาจจะเห็น ผมไปมุ่ง stream ใน Nimo จนผมทิ้งกับเซิร์ฟเวอร์ไป ซึ่งก่อนหน้านี้ นะครับ คือรายได้จากเซิร์ฟเวอร์เนี่ย กับค่าใช้จ่ายเซิร์ฟเวอร์ต่อเดือนมัน มันลงตัวอยู่แล้วนะครับเรียกว่าลงตัวเลยก็ได้นะครับเพราะว่าคนเติมเข้ามาในเซิร์ฟนะครับผมก็เอาเงินนั้นไปจ่ายค่าเซิร์ฟเวอร์ทุกๆเดือนนะครับ ก็คือค่าเซิร์ฟเวอร์ผม ไม่ได้ใช้เงิน จากที่อื่นจ่ายนะครับในช่วงนั้นนะครับแต่หลังมาคือ มันไม่ได้แล้วนะครับ คือผมไม่ได้อัปเดตอะไรในเซิร์ฟเลย นะครับแล้วก็ ทิ้งไปเพื่อมุ่ง กับการ stream เอาง่ายๆก็คือ มันทำให้ผมหวังในส่วนนั้นอะ จนถึงจุดจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า เฮ้ยมันไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่แล้วนะครับที่ผ่านมาคือเราทำไปเพื่ออะไรนะครับคือผมก็นั่งนอนคิดว่าเอ้ยผม stream ไปทำไม stream ไปแล้วเป้าหมายคืออะไร เรามีเป้าหมายด้วยหรือเปล่า สรุปแล้วคือมันไม่มีเป้าหมายอะไรเลยเป็นเพียงแค่ความคิดอยู่ในใจลึกๆของเราว่า มันคงได้นะ แต่ว่าแท้ที่จริงแล้วคือ มันไม่ได้มีเป้าหมายอะไรมากำหนดให้เราทำเลย นะครับก็อย่างที่ผมเคยพูดไปใน stream นั่นแหละนะครับว่าไม่มีเป้าหมาย ให้ทำ แล้วผมจะทำไปเพื่ออะไรนะครับ นั่นแหละคือสิ่งที่แบบ ทำให้ผม หมดไฟกับหลายๆอย่าง นะครับ เพราะการไป stream นั่นเองนะครับการ stream เนี่ยก่อนหน้านี้นะครับก็คือในช่วงสมัยที่ผมเล่นเบสบอลเนี่ย นะครับก็คือช่วงเปิดเซิร์ฟแรกเลย นะครับก็คือช่วงนั้นจะสังเกตว่าผมมีความสุขกับการ stream มากนะครับ ผมมีความสุขกับการ stream มากคือผมไม่ได้คิดอะไรเยอะการ stream แต่พอเข้าสู่ใน Nimo ผมไปกลับไปโฟกัสกับมัน ไม่รู้เพราะอะไรนะครับ อยู่ดีๆแบบ ไม่รู้ไปหวังอะไรกับมันอะ คือผมก็งงกับตัวเองเหมือนกันว่าเอ้ยไปหวังอะไรวะ มันมีอะไรมา confirm ว่า จะทำมันได้ ถูกไหม คือมันไม่มีอะไรมา confirm เลยไม่มีเป้าหมายอะไรมาตั้งให้เราทำ สุดท้ายผมก็ล้มเลิกไปแล้วก็มามุ่งสู่เซิร์ฟเวอร์แต่ การกลับมาในครั้งนี้ มันก็สายไปแล้ว ที่จะคงทำต่อ คือทำต่อไปได้แหละนะครับ แต่ เพียงแค่ว่าผม ก็คือยังไง คือเซิร์ฟเวอร์เนี่ยผมทำต่อนะครับแต่ ผม คงไม่มีเซิร์ฟเวอร์ เปิด ให้ทุกคนเข้ามาเล่นอีกแล้วนะครับ พูดงี้ดีกว่านะครับ ก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะ เข้าใจสิ่งที่ผมพูดหรือเปล่านะครับ ก็คือเครื่องเซิร์ฟเวอร์เนาะนะครับ ที่ใช้ในการเปิดเซิร์ฟ ผมไม่มีเงินไปจ่ายส่วนนั้นแล้ว ปัญหาอย่างเดียวเลยนะครับก็คือ นี่ครับ นะฮะ ก็คือพื้นที่ข้อมูลนั่นเองนะครับ พื้นที่เก็บข้อมูลนะครับ คือมันไม่เพียงพอแล้วนะครับ คือผม PGen Map เนี่ย มาก็เข้าสู่วันที่ 2 แล้ว ก็ปรากฏว่าดิสมันเต็มนะครับ ผมก็ดู มันเป็นเพราะโลกเอาชีวิตรอดนั่นเองนะครับ คือการโหลดล่วงหน้านะครับ คือมันต้องโหลดล่วงหน้าอยู่แล้ว คือถ้าไม่โหลดคือมันจะมีปัญหาต่างๆมากมายเยอะพอสมควรนะครับ ทั้งอาการหน่วงอะไรต่างๆนานาตอนที่เล่นกันเยอะๆด้วยนะครับ ก็คือต้องมีการ pre-generate map ขึ้นมานะครับ แต่ทีเนี้ยมันไม่เพียงพอแล้ว และก็ไม่สามารถอัพเพิ่มไปมากกว่านี้ได้อีกแล้วนะครับ ตอนนี้คือผมอัพมาแล้วนะ ก็คือตอนแรกมันน้อยกว่านี้นะ ผมก็อัพมา 143 นะครับ มันก็ไม่พอนะครับ และสิ่งนั้นก็คือการที่จะเพิ่มให้มันเพียงพอแบบนั่นก็คือนะครับ ราคานะครับจาก Minute Host นะครับ 16 จิกะไบต์นะครับ ในราคา 80 บาทต่อเดือนนะครับ คือสิ่งที่ผมต้องการก็ประมาณคูณ 30 นะครับผม คูณ 30 ประมาณ 480 นะครับ น่าจะเพียงพอนะครับผม นะฮะ สแปร์ไว้ประมาณนี้นะครับ 480 นะครับ 480 ก็บวกกับตัวนี้ด้วยนะครับ 143 480 นะครับ บวกไป 143 นะครับ ก็ประมาณ 623 นะครับ ถ้ารวมกับตัวนี้ก็เป็นพื้นที่ 623 นะครับ แต่ก็ไม่มีเงินจ่ายครับนะฮะ ติดอย่างเดียวก็คือเรื่องเงินนะครับ ก็คือมันนั่นแหละนะครับ ผมหนักกับส่วนนั้นจริงๆนะครับ ก็คือไม่มีรายได้เลย ผมก็ไม่รู้จะหารายได้จากไหนนะครับ คือแบบมันคิดอะไรไม่ได้แล้วนะครับ ก็คือเนี่ย 623 ใช่ไหม 623 เนี่ย ก็คือราคามัน 80 ใช่ไหม ก็คูณไป 30 นะฮะ ราคาเพิ่มขึ้นมานะครับ 400 2,400 นะครับ 2,400 นะครับ 2,400 นะครับ บวกกับ ค่าเซิร์ฟเวอร์ที่จ่ายปัจจุบันก็คือ 650 บาท รวมเป็น 4,050 ที่ต้องจ่ายต่อเดือน ซึ่งตอนคือมันไม่ได้แล้วอะ ซึ่ง ราคาเนี่ย คือถ้า 4,000 อันนั้นใช่ไหม กับที่ผมไปดูนะครับ 4,000 อันนั้นนะครับ กับการที่มาเช่าเครื่องเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวนะครับ มันคุ้มกว่ามากนี่เลย นะครับ 4,000 บาทต่อเดือนนะครับ ก็ได้ นี่ครับ ได้ SSD นะครับ 250 GB 1 ตัวนะครับ แล้วก็ ฮาร์ดดิสก์ 1 TB อีก 1 ตัว ถ้าผมจะเช่า VPS นั้น 4,050 บาท ผมมาเช่านี้ดีกว่านะครับ ถ้าผมมี เงินพอนะครับ ผมก็มาเช่านี้ดีกว่านะครับ ก็นั่นแหละ สรุปสั้นๆนะครับ ก็คงไปต่อไม่ได้แล้วนะครับ จบกันแค่นี้นะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่เล่นกันมา โดยตลอดนะครับ นะฮะ ขอบคุณจริงๆนะครับ หลายๆคนก็ เติมเข้ามาก็ขอบคุณมากๆนะครับ ก็ช่วยพยุงเซิร์ฟมาจนถึงณจุดนี้ได้นะครับ ก็เพราะ ทุกๆคน ที่เติมกัน เล็กๆน้อยๆหรือไม่ก็มากนะครับ ที่เติมเข้ามากันก็ขอบคุณมากๆที่ช่วยพยุงกันจนมาถึงทุกวันนี้นะครับ